ชิบี ชิบีจ้าชิบี สวัสดีค่ะ คลิปที่แล้วนะคะเรามาดูว่าบ้านคนญี่ปุ่นนะคะเขาปลูกต้นไม้อะไรไปบ้างนะคะ ตอนนั้นเราดูไป ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ต้นไม้ที่แนะนำไปก่อนนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูทั้งหมดกันนะคะ ว่าเขาปลูกอะไรไปบ้าง อันนี้คือแปลงนะคะ เราจะเตรียมปลูกใบกะเพราค่ะ บ้านคนญี่ปุ่นนะคะ จะมีต้นอูเมะค่ะนี่ บ้านหลังนี้มี2ต้นนะคะ ลูกดกมาก อูเมะนะคะ ลูกของเขาจะเป็นเขียวๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพอสุกแล้วก็จะสีเหลืองนะคะ สวยมากเลยค่ะ อูเมะเนี่ยเขาจะออกดอกตอน กลางๆเดือนมีนานะคะ ดอกสวยมาก มีทั้งแบบสีชมพู แล้วก็สีขาวนะคะ นี่ค่ะมีอีกต้นหนึ่ง เนี่ยค่ะ ลูกเป็นแบบนั้นนะคะ เนี่ยกระจายเต็มกิ่งเลยค่ะ อูเมะ หรือว่าลูกบ๊วยนะคะ จ้าชิบี เนี่ยค่ะ ที่มันร่วงลงดินก็เยอะ นี่ ชิบี เจ้าแมวน้อย ตรงนี้นะคะก็เป็นซึบากิเหมือนกันนะคะเนี่ย พอบานแล้วก็เต็มต้นเหมือนกันค่ะ เป็นอีกพันหนึ่งนะคะ ดอกจะสีแดง สีแดงเล็กๆ อันนี้มีดอกฟูจินะคะ ต้นฟูจิต้นนี้ ที่ดอกเขาจะเป็นออกสี ฟ้าๆนะคะ ย้วยๆลง ที่เรามีต้นหนึ่งอยู่หน้าบ้านตรงโน้นนะคะ ไปด้านไหนก่อน อ่ะ มาด้านนี้ อันนี้ไม่รู้ว่าต้นเรียกต้นอะไรนะคะ ทรงเขาจะเป็นพุ่มๆดอกเยอะมาก แล้วก็บ้านคนญี่ปุ่นนะคะ สำคัญก็จะมีต้นนี้ด้วยค่ะ ต้นคากิค่ะ สีเหลืองๆ เราเรียกว่าลูกพลัมใช่ไหมคะ ที่นี่มี2ต้นเลยนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งอยู่หน้าบ้าน ก็ อันนี้ก็ให้เพื่อนตัดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าลูกดกมากค่ะ แล้วมันก็ร่วงลงถนนนะคะ แล้วเรากินไม่ทันนะคะ ต้นนี้ก็ตัดเหมือนกันค่ะ แต่ก่อนนี้มันก็ยาวสูงกว่านี้เยอะเลยนะคะ ตัดนะคะ ลูกดกเหมือนกัน มีต้นไม้ต้นนี้ด้วย ต้นนี้เหมือนคุ้นๆว่าจะเจอที่บ้านเราเหมือนกันเนาะ แต่บ้านเราเขาจะต้นใหญ่มาก ดูกุหลาบพันธุ์นี้ค่ะ โหพันธุ์นี้นี่สวยนะคะเนี่ย ไปดูใกล้ๆค่ะ มีต้นอะไรที่ยังไม่แนะนำนะกุหลาบเจอแล้วมีซูบากิอยู่ตรงนี้อีกนะคะ แล้วก็มีต้นนี้ค่ะ นี่เราก็ยังสงสัยอยู่ว่า ดอกเขามีหรือเปล่าเพราะว่า เราไม่เคยเห็นดอกเลยเนี่ย เดี๋ยวปีนี้นะคะจะลอง ให้สูงๆนะคะ จะลองดูว่าพอเขาแบบว่าปล่อยไปเนี่ยเขาจะออกดอกหรือเปล่า มีนี่นะคะอันนี้ดอก จะสีขาวๆนะคะ แล้วก็อันนี้ฮิตมากที่ญี่ปุ่นนะ ที่มันเป็นดอกพุ่มๆอะค่ะ สีม่วงๆขาวๆนะคะ สีขาวก็มีสีม่วงก็มีคงจะเคยเห็นที่บ้านเราเนาะ ที่จตุจักรก็มีขายอยู่ นี่อันนี้ special มากนะคะเนี่ย คลิปแรกที่เรามาถ่ายเนี่ยเขาแบบว่าเป็นดอกสีชมพูเนาะ แต่พอดอกร่วงแล้วเนี่ยเขาจะเป็นกลมๆแบบนี้ค่ะ กลมๆ อ้าว คิสเกะลูกชายกลับมาแล้วค่ะ อันนี้คือซันโชนะคะซันโช เรียกถูกแล้วนะคะ อันนี้ออกดอกสีม่วง แล้วก็มีตรงนี้นะคะที่ยังไม่ได้ดู จากคลิปแรกนะคะนี่ค่ะต้นนี้ คิสเกะ มานี่ลูกมานี่มา คิสเกะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะ เหมือนกับว่าที่บ้านเราอ่ะมีเยอะเลยอ่ะ ที่นาปลังอะค่ะ ใครเคยไปเห็นนาปลังบ้างไหม เนี่ยค่ะ แต่ว่าต้นของเขาจะใหญ่มาก บางที 2-3 คนโอบมันไม่หมดนะคะ แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นสภาพอากาศ ที่ทำให้เขาแบบ ต้นไม่ใหญ่มากนะคะปลูกในบ้านได้ จ้าลูกจ้าเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะอ้าวอ้าวคิสเกะ ด็อกเตอร์คิสเกะมานี่ค่ะมาแนะนำต้นไม้หน่อยเร็ว ด็อกเตอร์คิสเกะ <laughs> โอ้ ชิบี จ้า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  เอามา นี่ค่ะมีอีก อันนี้ที่บ้านเรานะเขาเรียกต้นสงเปลือยนะคะ นี่ค่ะ ต้นเป็นแบบนี้เรียบๆ ต้นนี้ ก็เคยเห็นนะคะที่เมืองไทย เนี่ย นี่มาอีกแล้วค่ะ ที่บ้านเราก็เรียกต้นสงเปลือยอะค่ะ ต้นนี้นะคะ เราก็เห็นเหมือนกันค่ะ ที่บ้านเราก็มี นี่ ดูสิ ดอกเขาเป็นแบบนี้ นี่ เราเคยเก็บไป จังหันนะคะ ที่วัดด้วยนะคะเนี่ย เดือนพฤษภานะคะ ใบก็จะ ขึ้นเยอะแบบนี้นะคะ เป็นเครือนะคะนี้ ใบก็สวยค่ะ โอเค คงจะแนะนำกันหมดแล้วเนาะตอนนี้เนาะ ต้นไม้เยอะจริงๆ มีอีกต้นหนึ่งค่ะตรงนั้น โอ้โห มีนี่ นี่ ก็ไม่รู้ต้นอะไร ค่ะ คีสเก โอเค ต้นนั้นนะคะที่เราไปดูมานะคะ ต้นสงเปลือยเนี่ยนะคะ เรียกยังไงไม่รู้นะ ใครเรียกถูกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เขาจะมีดอกเป็นช่อๆสูงๆขึ้นไปนะคะ ดกมาก ต้นนี้นะคะเป็นดอกสีชมพูค่ะ เดี๋ยวดอกออกเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวมาอัดให้อีกรอบหนึ่ง อุ๊ย อุ๊ยมีใครมาแอบอยู่ตรงนี้คะเนี่ย มีใครคะเนี่ย ใครคะ ใครคะ ขอโทษนะคะ คะ